การที่ชนชั้นนำดื้อดึงมาจนถึงขณะนี้ในความขัดขวางความเปลี่ยนแปลง ต้นทุนสังคมมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าประเทศคุณมีความหวังที่เจริญรุ่งเรืองได้ คุณจะย้ายประเทศหนีทำไมแปลว่าคนรุ่นพวกคุณแปลว่าคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวเป็นหลังจะแอ่นเพราะจะต้องแบกภาระที่จะเลี้ยงดูคนแก่ นักธุรกิจนายทุนใหญ่ก็แทนที่จะมาแข่งขันกันแบบแฟร์ๆก็ใช้วิธีการที่ไม่แฟร์ทำลายคู่แข่งประชาธิปไตยมันเป็นเงื่อนไขพื้นฐานของการทำให้เศรษฐกิจดี แต่ไม่ได้แปลว่ามันเพียงพอนะครับ มันต้องเปลี่ยนประเด็นปัญหาคือมันจะเปลี่ยนยังไง ด้วยต้นทุนแค่ไหน ความรุนแรงจะตามมาขนาดไหน To be honest ไม่รู้ว่ะ <laughs> เราจะกลายเป็นสังคมแก่ก่อนรวยนะฮะบวกกับโครงสร้างประชากรของเราที่แก่อย่างรวดเร็วเนี่ยมันจะกลายเป็นสิ่งปัญหาที่เรียกว่ากับดักรายได้ปานกลาง ประเทศเราเนี่ยสามารถถีบตัวเองขึ้นมาในรอบ 50 ปีเนี่ยนะครับจากประเทศยากจนนะครับ คุณนึกภาพพ.ศ. 2500 นะครับคน 80% ของประเทศเรามันอยู่ในภาวะที่คนเป็นคนจนนะตามใต้เส้นความยากจนนะเราใช้เวลาประมาณ 4-50 ปีเราถีบตัวขึ้นมาจนถึงเป็นประเทศรายได้ปานกลางระดับสูงได้แล้ว แต่เราโตช้าลงมากเมื่อเทียบกับอดีตนะฮะทำให้เราไม่สามารถพัฒนาตัวเองจากประเทศรายได้ปานกลางระดับสูงกลายเป็นประเทศที่รายได้สูงได้นะฮะเราไม่สามารถกระโดดข้ามอีกขั้นหนึ่งของการพัฒนาไปได้เราเรียกว่ากับดักรายได้ปานกลางแล้วก็เลยบวกด้วยการที่โครงสร้างประชากรถ้าเรายังหนุ่มอยู่ถ้าอายุเฉลี่ยเรายังน้อยอยู่เราก็ยังพอมีเวลาใช้เวลาได้อีกหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะกลายไปเป็นสังคมคนรวยได้ใช่ไหมเมื่อคุณแก่ไปดีคุณเป็นคนรวยที่แก่ก็โอเคใช่ไหมคุณก็มีทรัพยากรที่จะเลี้ยงดูตัวเองคุณได้ถูกป่ะครับคุณเป็นคนแก่ที่ไม่รวยปัญหามันจึงจะตามมาใช่ไหมครับไอเนี้ยโครงสร้างประชากรที่แก่อย่างรวดเร็วแล้วก็เราก็ติดกับดักอยู่ตรงนี้มาตั้งนานแหละนะครับมันก็แปลว่าข้างหน้าเนี่ยภาระเนี่ยมันจะเยอะขึ้นเยอะๆขึ้นใช่ไหมครับ ผมจึงเรียกไอ้ตรงภาวะเนี่ยว่าเป็นกับดักรายได้ปานกลางที่คนแก่อย่างรวดเร็วคือสังคมแก่ก่อนรวยนั่นเองนะครับแก่ก่อนรวยผมเรียกว่าต้มกบ มันเป็นวิกฤตเศรษฐกิจที่แบบ slow burning ค่อยๆร้อนขึ้นเผาไปอย่างช้าๆมันไม่ระเบิดตู้มมาเหมือนต้มยำกุ้งใช่ไหมต้มยำกุ้ง2 กรกฎาคมประกาศลดค่าเงินบาททุกอย่างชิบหายหมดอันนี้มันค่อยๆไปค่อยๆไปนะครับ ทุกครั้งที่เกิดวิกฤตปุ๊บเราโตช้าลงและครั้งนี้โครงสร้างเศรษฐกิจเราจะโตแย่ลงไปอีกหรือเปล่าโควิดเนี่ยมันทำลายอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเราไปมหาศาลรายเล็กรายน้อยเราตายไปเยอะนะครับดีที่สุดคือเรากลับไปก่อนกลับไประดับเดียวกับก่อนวิกฤตเศรษฐกิจก็คือโตปีละ 3% 3% เนี่ยมันต้องใช้เวลากี่ปีอ่ะ 20-30 ปีกว่าเราจะกลายเป็น ประเทศรายได้สูงแปลว่าเราแก่ไปใช่ไหมสังคมเราจะแก่กว่านี้แก่ชิบหายกว่านี้มากเยอะแยะแปลว่าคนรุ่นพวกคุณแปลว่าคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวเป็นหลังจะแอ่นเพราะจะต้องแบกภาระที่จะเลี้ยงดูคนแก่คนแก่ที่ไม่รวยใช่ไหมก็จะมีภาระหนักขึ้นที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวเนี่ยสัดส่วนมันน้อยลงไงจากรุ่นผม6คนปัจจุบันหลานผมมีคนเดียวพวกผม6คนเลี้ยงดูลุมกันเลี้ยงดูพ่อแม่2คนปัจจุบัน1คนตั้งแต่ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่4คนแล้ว2คน2ต่อ4หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับเพราะแต่ถ้าลูกเดี่ยวกับลูกเดี่ยวเจอกันภาระมันจะหนักขึ้นในขณะที่ GDP โตช้าแปลว่าอะไร GDP โตช้าแปลว่ารายได้ของคนรุ่นใหม่โตช้า รายได้คุณจะเพิ่มทันค่าใช้จ่ายหรือเปล่า ใช่ไหมครับอันนี้เป็นภาระหนักของคนรุ่นพวกคุณนะครับผมโชคดีที่ตายก่อนนะครับผมพ้นพวกนั้นมาแล้วเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกนะครับที่ไอภาวะที่สิ้นหวังทางเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นภาวะแวดล้อมอาจจะเป็นบริบทที่กระตุ้นให้คนหนุ่มสาวเริ่มออกมาประท้วงทางการเมืองในรอบ 2-3 ปีที่ผ่านมาด้วยไอ้เพจที่ย้ายประเทศหนีกันไปเถอะทำไมมันเกิดขึ้นล่ะใช่ไหมถ้าประเทศคุณมีความหวังที่เจริญรุ่งเรืองได้คุณจะย้ายประเทศหนีทำไมนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ผมคิดว่ามันเชื่อมโยงกับภาวะต้มกบในปัจจุบัน กบถ้ามันคุ้นเคยมันเคยชินกับความร้อนที่ค่อยๆร้อนขึ้นเนี่ยมันจะแก้ปัญหาของตัวเองไม่ทันมันจะไม่กระโดดหนีออกมาไงเราลำบากจน คุ้นเคย เลยไม่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงไง มันมีหลายประเทศที่เจอ ภาวะเดียวกับเราแล้วสามารถทะลุไปได้นะครับแล้วก็มันก็มีหลายประเทศที่ยังไม่ทะลุ เช่นเดียวกับเราเหมือนกันนะเราไม่ใช่เป็นประเทศเดียวที่ไม่สามารถทะลุได้นะครับพูดแบบนี้ก็ปลอบใจหน่อยว่าเรามีเพื่อนนะครับไอสาเหตุที่เราไม่สามารถที่จะถีบตัวเองหลุดออกจากกับดักรายได้ปานกลางเนี่ยมันมีหลายสาเหตุนะครับสาเหตุเชิงโครงสร้างเศรษฐกิจก็คือว่าเราสูญเสียความสามารถในการแข่งขันไง export growth ของเราจึงช้าลงใช่ไหมฮะทำไมเราสูญเสียความสามารถในการแข่งขันก็เพราะว่าไอ engine ที่ทำให้เราส่งออกได้ดีในอดีตมันหมดไปแล้วคือแรงงานกับทรัพยากรถ้าเราจะแข่งขันได้ในเศรษฐกิจโลกเราก็ต้องมีอย่างอื่นมาแทนตรงนี้แล้วก็คือนวัตกรรมการมีความสามารถในการผลิตสินค้าที่ซับซ้อนมากขึ้นมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นใช่ไหมครับและเราไม่ได้ทำตรงนี้อย่างเพียงพอนะครับด้วยสาเหตุมหาศาลเช่นเราลงทุนไม่เพียงพอในการผลิตนักวิจัยสถาบันการวิจัยของเราไม่เข้มแข็งพอเราขาดแคลนนักวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้มันก็เป็น immediate factor นะครับแต่ไอสิ่งที่มันอยู่เบื้องหลังลึกไปกว่านั้นนะครับก็คือไอ้กติกาตัวอย่างเช่นกติกาที่มันไม่เอื้ออำนวยให้เกิดนวัตกรรมนะฮะเช่นการแข่งขันที่ไม่เพียงพอตลาดผูกขาดนะครับถ้าเกิดนวัตกรรมขึ้นแปลว่าผมเป็นสตาร์ทอัพผมเกิดนวัตกรรมขึ้นผมก็จะไปทำลายพวกเจ้าตลาดเดิมใช่ไหมผู้ครองตลาดอยู่เดิมใช่ไหมครับเพราะงั้นผู้ครองตลาดอยู่เดิมถ้ามีการแข่งขันเพียงพอก็ต้องผลิตนวัตกรรมสู้กับผม เขาถึงจะเอาชนะผมได้นะแต่ ผู้เจ้าตลาดเดิมทำไง ไปหากติกาไปทำการผูกขาด ไปทำยังไงก็ได้ไม่ให้ผมสามารถเข้าสู่ตลาดได้ ก็คือการแทนที่เขาจะมาแข่งกับผมด้วยการผลิตนวัตกรรมแข่งกันเขากลับมาปิดปากผมไม่ให้ผมเข้าสู่ตลาดแทนใช่ไหมครับก็คือใช้วิธีการผูกขาดในขณะที่คณะกรรมการแข่งขันทางการค้าเนี่ยกลับออกมาพูดที่ไม่สามารถจะสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคได้เลยว่าจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอันนี้คือตัวอย่างของการทำลายการแข่งขันนะฮะ ด้วยวิธีการต่างๆนะครับของผู้มีอำนาจทั้งทางเศรษฐกิจและทางการเมืองเนี่ยนะครับมันทำให้ไอ้นวัตกรรมมันเกิดน้อยกว่าที่ควรหรือเกิดช้ากว่าที่ควรมันก็ทำให้เราสูญเสียความสามารถในการแข่งขันมันก็เลยเป็นปัจจัยหลักอันหนึ่งที่ทำให้เราอยู่ในภาวะที่กับดักรายได้ปานกลาง คือตลาดเนี่ยการทำงานของตลาดมันจะดีหรือไม่ดีนะครับตามทฤษฎีเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ย มันต้องมีผู้ควบคุมกฎนะเช่นถ้าระดับการแข่งขันที่มันน้อยเกินไปในตลาดมันทำงานไม่ดีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผู้ควบคุมกฎที่เรียกว่า regulatory body หรือองค์กรกำกับดูแลเนี่ยพวกนี้ก็ต้องมีหน้าที่จะรักษากฎให้มันเป็นกฎไอ้ regulatory body ของเราเนี่ยมันมีปัญหามากๆนะครับคุณจิ้มไปเถอะในทุกองค์ในเกือบทุกองค์กรที่พูดถึงนะครับก็ในที่นี้ผมก็ขออนุญาตพูดถึงคณะกรรมการแข่งขันทางการค้าที่เรามีพรบการแข่งขันทางการค้ามาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2522 เป็นชาติแรกในอาเซียนแต่เราไม่เคยลงโทษใครได้เลยในการผูกขาดนะครับนี่คือตัวอย่างของความยุ่งเกี่ยวระหว่างการเมืองกับเศรษฐกิจนะครับก็คือนักธุรกิจนายทุนใหญ่ก็แทนที่จะมาแข่งขันกันแบบแฟร์ๆก็ใช้วิธีการที่ไม่แฟร์ทำลายคู่แข่งโดยการเข้าหาผู้มีอำนาจทางการเมืองไปทำลายการทำไปขัดขวางหรือไปมีอิทธิพลต่อการทำงานของไอ้ regulatory body พวกนี้ให้มันอ่อนลงให้มันกลายเป็นเสือกระดาษนี่คือตัวอย่างของการที่การเมืองกับเศรษฐกิจมันเกี่ยวโยงกันอย่างแยกไม่ออกนะครับ ประเด็นปัญหาของสังคมไทยในปัจจุบันเนี่ยมันเกิดขึ้นจากว่าการเมืองของเราเนี่ยมันไม่ accountable มันไม่รับผิดต่อประชาชนเราจะเห็นความการลอยนวลพ้นผิดการเลือกตั้งไม่ได้เป็นปัจจัยชี้ขาดว่าใครจะอยู่ในอำนาจเราเห็นตลอดในรอบ 7-8 ปีที่ผ่านมานะครับเมื่อการเมืองที่มันไม่มี accountability ต่อประชาชนเนี่ยมันจึงทำให้ง่าย ที่นายทุน กลุ่มใหญ่จะเข้าหานักการเมืองที่มีอำนาจโดยไม่ผ่านประชาชนโดยไม่ account ต่อประชาชนในการที่จะทำให้ไปทำลายกติกาการแข่งขันเป็นต้นนะครับในแง่นี้ตอบคำถามคุณว่าประชาธิปไตยมันมาเกี่ยวพันอย่างไรกับ การทำงานของเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าถ้าเกิดการเมืองที่ประชาชนไม่มีส่วนร่วมการเมืองที่รัฐบาลผู้มีอำนาจไม่ accountable ต่อประชาชนไม่รับผิดต่อประชาชนแล้วเนี่ยระบบการเมืองมันจะขาดแรงกดดันจากสังคมให้รัฐปรับตัวเขาก็สามารถที่จะทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องมุ่งสู่ความกินดีอยู่ดีของประชาชนทำไมเราถึงบอกว่า เราต้องมีประชาธิปไตยก็คือในความหมายนี้มันเป็นเงื่อนไขพื้นฐานของการทำให้เศรษฐกิจดีแต่ไม่ได้แปลว่ามันเพียงพอนะครับมันเป็นปัจจัยที่จำเป็นแต่ว่ามันอาจจะไม่เพียงพอก็ได้ เราจะกลับไปหลุดออกจากกับดักรายได้ปานกลางก็คือระยะยาวปัญหาเชิงโครงสร้างเราก็ต้องกลับไปแก้ปัญหาเรื่องเช่นเราขาดแคลนนวัตกรรมอ่ะก็กลับไปวนเรื่องเดิมใช่ไหมครับแล้วจะทำยังไงให้มีระบบ การเกิดของนวัตกรรมที่ดีได้อันนึงก็ต้องกลับไปแก้กติกาการแข่งขันใช่ไหมจะแก้กติกาการแข่งขันมันก็เกี่ยวพันอย่างแยกไม่ออกกับอำนาจของนายทุนที่จะไป capture กติกา ที่จะไปทำลายกติกามันก็พันเป็น loop ไปอย่างนี้ To be honest ไม่รู้ว่ะ <laughs> ไม่รู้จริงๆว่าเราจะทำอะไรได้บ้างในฐานะ individual สิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยมันไม่มีทางที่จะไม่เปลี่ยนแปลง ยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงพื้นฐานมันเปลี่ยนไปมากแล้วแต่กติกามันไม่เปลี่ยนนะครับพื้นฐานทางเศรษฐกิจเปลี่ยนมากกติกาทางการเมืองไม่เปลี่ยนไอ้สองอย่างเนี่ยมันขัดกันนะเศรษฐกิจและสังคมและความคิดของผู้คนมันเปลี่ยนไปมากแล้วกติกาทางการเมืองมันกลับย้อนยุคกลับไปเป็นอำนาจนิยมกลับไปเป็นการเป็นเผด็จการที่ไม่ฟังเสียงประชาชนไอ้สองอย่างนี้มันขัดกันโดยรากฐานยังไงมันต้องเปลี่ยน status quo is not an option นะครับมันต้องเปลี่ยนประเด็นปัญหาคือมันจะเปลี่ยนยังไงด้วยต้นทุนแค่ไหนความรุนแรงจะตามมาขนาดไหน ซ้ำเติมความมืดมนที่ผมจะพูดต่อไปก็คือว่า ผมเห็นว่าการที่ชนชั้นนำดื้อดึงมาจนถึงขนาดนี้ในความขัดขวางความเปลี่ยนแปลงต้นทุนสังคมมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้กระบวนความเชื่อมั่นในสถาบันยุติธรรมทั้งหลายกติกาความยุติธรรมทั้งหลายเนี่ยมันเสื่อมถึงขีดสำหรับผมเสื่อมถึงขีดแย่มากแล้วนะครับเมื่อสถาบันพวกนี้ถูกทำลายไปความขัดแย้งรอบต่อไปความขัดแย้งที่สะสมไว้ที่ว่ามันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันก็จะมีแนวโน้มที่ไม่สวยเท่าไหร่มันก็จะต้นทุนในการเปลี่ยนแปลงมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้คือประเด็นที่ผมหนักใจ
สังคมหรือเศรษฐกิจที่อาจารย์พูดมาว่าแบบมันมีปัญหาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยากแบบแนะนำอะไรในการใช้ชีวิตของพวกผม
ยากชิบหาย <laughs> จะแนะนำยังไงวะไม่มีคำแนะนำจริงๆวะคือ <laughs> ทำยังไงในงานใช้ชีวิตเหรอวะ ต้องอดทนอะ อดทนกว่าคนรุ่นผมแน่ๆ เพราะว่าคนรุ่นผมมันมาพร้อมกับโอกาส ผมพวกคนเด็กจบธรรมศาสตร์เกรด 2.2 2.1 หางานทำได้ง่ายๆแล้วเป็นงานตลอดชีวิตรายได้ก็ขึ้นไปตามภาวะเศรษฐกิจ ชีวิตพวกคุณจะยากกว่านี้ อันนี้สำคัญมากไอ้ที่บอกว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่ใช่ buzzwords ที่มาท่องกันโดยไม่มีที่มาที่ไปโลกมันหมุนเร็วมากขึ้นกว่ายุคผมเยอะ คุณจะหมุนตามโลกยังไงให้ทันยังไม่ต้องพูดถึงการขัดขวางโลกที่มันไม่สมเหตุสมผลในหลายๆเรื่องนะครับ เอาแค่ว่าจะหมุนตามโลกยังไงให้ทันก็เหนื่อยนะอันนี้ก็ ผมก็กลับมาคำเดิมนะผมโชคดีที่ตายก่อน <laughs>